บุหรี่มีพิษภัยโรคท่วมใจในตัวท่าน สูบกันทุกวันวันอีกไม่นานจะผ่านตาย
ผมเห็นว่าการได้นำเอาหนังตะลุงมาเป็นนวัตกรรมช่วยรณรงค์โรงเรียนปลอดบุหรี่นั้น นับเป็นการอนุรักษ์และสืบทอดการแสดงหนังตะลุงให้แก่อนุชนรุ่นหลัง เพื่อรักษามรดกทางวัฒนธรรมให้คงสืบไป
หนังตะลุงเป็นศิลปะพื้นถิ่นอย่างหนึ่งของภาคใต้ ที่โรงเรียนปะเหลียนผดุงศิษย์นำมาประยุกต์ให้มีชีวิต โดยการใช้คนแสดงแทนการเชิด พร้อมสอดแทรกความรู้เกี่ยวกับการรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่
การที่โรงเรียนใช้โครงการหนังตะลุงมีชีวิตพิชิตควันบุหรี่ เพราะหนังตะลุงสามารถสอดแทรกความรู้ ให้แนวคิด อุดมการณ์และความเชื่อ สามารถรณรงค์เรื่องต่างๆ ได้เป็นอย่างดี เป็นการประยุกต์ตัวหนังตะลุงที่เป็นหนังมาเป็นคนที่มีชีวิตนำมาแต่งกายเหมือนแต่งตัวละคร มีการทำหัวรูปหนังตะลุง เป็นการเน้นความสนุกสนานเป็นที่ตั้ง ผู้ชมจะได้ตื่นเต้น และก็ไม่น่าเบื่อ
การนำศิลปะท้องถิ่นอย่างหนังตะลุง มาประยุกต์ใช้ร่วมกับมาตรการรณรงค์ภายในโรงเรียน ก่อให้เกิดการสืบสานศิลปะท้องถิ่นที่มีอยู่เดิม พัฒนาและต่อยอดร่วมกับการรณรงค์ ทำให้เด็กนักเรียนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการสูบบุหรี่
ในช่วงของวัยรุ่นทำให้เด็กอยากทดลองหรืออาจจะสูบบุหรี่ตามเพื่อน ทางโรงเรียนปะเหลียนผดุงศิษย์ได้ตระหนักถึงโทษภัยของบุหรี่เป็นอย่างยิ่ง จึงได้ดำเนินการเพื่อที่จะช่วยเหลือระบบดูแลนักเรียนให้ปลอดจากบุหรี่ 100% ทางโรงเรียนได้ดำเนินการ 7 มาตรการอย่างจริงจัง และผลจากการดำเนินการ 7 มาตรการอย่างจริงจังทำให้นักเรียนในโรงเรียนปลอดบุหรี่ 100%
นี่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของโรงเรียนปลอดบุหรี่ที่ทำให้เห็นแล้วว่า การนำศิลปะท้องถิ่นอย่างหนังตะลุง มาปรับใช้ร่วมกับมาตรการภายในโรงเรียน ส่งผลให้เด็กนักเรียนตระหนักถึงโทษและพิษภัยจากบุหรี่ ทำให้โรงเรียนแห่งนี้เป็นโรงเรียนปลอดบุหรี่ 100% อย่างแท้จริง จากนวัตกรรมหนังตะลุงมีชีวิต